เคยไหม ไม่สะดวกรับพัสดุที่บ้าน ติดงานด่วนเลิกดึก Kerry Express มีทางเลือกใหม่ บริการรับพัสดุด้วยตัวเอง Self Collection หรือ SCL แค่ระบุสาขาปลายทางที่สะดวกเข้าไปรับ ขั้นตอนการส่ง ไปที่สาขากดรับบัตรคิว แจ้งพนักงานว่าต้องการส่งพัสดุแบบ SCL พนักงานปริ้น label พร้อมแปะสติกเกอร์ SCL การจ่าหน้าซอง ระบุชื่อผู้ส่ง เบอร์โทรศัพท์ผู้ส่ง ชื่อผู้รับ เบอร์โทรศัพท์ผู้รับ และชื่อสาขาหรือรหัสสาขาปลายทาง ผู้รับจะได้รับข้อความแจ้งเตือน เมื่อพัสดุพร้อมให้เข้าไปรับที่สาขาปลายทางแล้ว ขั้นตอนการรับ ไปที่สาขาปลายทางและกดบัตรคิวรับพัสดุ จากนั้นผู้รับทำการแจ้งเลขพัสดุ พินโค้ด และแสดงบัตรประชาชน Self Collection พร้อมให้บริการแล้วทั่วประเทศวันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Kerry Express Parcel Shop ทุกสาขา